ผมเลิกติดตามการประกาศรางวัลเหล่านั้นไปหมดแล้วนะครับโอ้โหล่าสุดคริสเตียโนโรนัลโดครับบอกว่าบัลลงดอร์เสียความน่าเชื่อถือไปหมดแล้วนะครับตอนนี้ คริสเตียโนโรนัลโดครับซูเปอร์สตาร์ของอัลนาเซอร์แสดงทัศนะบอกว่าพิธีมอบรางวัลบัลลงดอร์และฟีฟ่าเดอะเบสในปัจจุบันนั้นค่อนข้างเสียความน่าเชื่อถือไปหมดแล้วจนทำให้เขาไม่สนใจติดตามรางวัลเหล่านั้นอีกต่อไปนะครับ วันศุกร์ที่ผ่านมาโรนัลโดเดินทางไปดูไบครับร่วมงาน Glove Award รับ 3 รางวัลประจำปี 2023 ได้แก่นักเตะที่ดีที่สุดในลีกตะวันออกกลางนักเตะขวัญใจแฟนบอลและกองหน้ายอดเยี่ยมนะครับ ยังไงก็ตามในการแจกรางวัลสำคัญก่อนหน้านี้ทั้งบัลลงดอร์แล้วก็ฟีฟ่าเดอะเบสเนี่ยกลับไม่มีชื่อของโรนัลโดในวัย 38 ปีล่าสุดโรนัลโดไปให้สัมภาษณ์หลังรับรางวัลกับสื่อบ้านเกิดอย่างเรคคอร์ดนะครับซึ่งถูกเผยแพร่เมื่อช่วงสุดสัปดาห์บอกว่า ผมเคยชินกับเรื่องแบบนี้ผมรู้ดีว่าองค์กรเหล่านั้นทำงานกันยังไง พูดตามตรงคือผมไม่ดูพิธีแจกรางวัลของพวกเขาด้วยซ้ำในความรู้สึกของผมคือบัลลงดอร์กับฟีฟ่าเดอะเบสค่อนข้างเสียความน่าเชื่อถือไปหมดแล้ว ผมไม่ได้บอกว่าเมสซี่ฮาแลนด์หรือแม้แต่เอ็มบัปเป้ไม่สมควรได้แต่คุณก็เห็นสถิติตลอดกาลและตัวเลขไม่เคยโกหกผมจึงแค่ไม่เชื่อในรางวัลพวกนั้นอีกต่อไป แม้จะถูก2องค์กรใหญ่มองข้ามแต่ตลอดปีที่ผ่านมาโรนัลโดคือนักเตะที่ยิงมากที่สุดของวงการฟุตบอลนะครับด้วยจำนวน 54 ประตูจาก 59 นัดทั้งในระดับสโมสรแล้วก็ทีมชาติแล้วโรนัลโดเจ้าของรางวัลบัลลงดอร์ 5 สมัยได้พูดเพิ่มเติมบอกว่าหลังจากสิ่งที่เกิดขึ้นในแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ฟุตบอลโลก 2022 มีบางคนคิดว่าผมหมดแล้ว พอผมยิงได้ 54 ประตูบางคนก็บอกว่าเป็นเรื่องง่ายเพราะผมเล่นในลีกซาอุดิอาระเบีย ผมจะบอกว่าความจริงก็คือการยิงประตูในลีกซาอุดิอาระเบียคือเรื่องยากไม่ต่างจากอิตาลีสเปนและโปรตุเกสซึ่งยิ่งทำให้ผมภาคภูมิใจไปอีกเมื่อเอาชนะฮาแลนด์เอ็มบัปเป้และแฮร์รี่เคนเพื่อเป็นดาวซัลโวแห่งปี อันนี้คือสิ่งที่โรนัลโดนะครับได้ให้สัมภาษณ์ครับบอกว่า พอเลิกติดตามไม่ได้ดูแล้วแหละบัลลงดอร์กับ FIFA The Best เพราะว่ารางวัลเหล่านี้มันหมดความน่าเชื่อถือไปหมดแล้วนะครับ อันนี้คือสิ่งที่โรนัลโดได้พูดแบบตรงไปตรงมาได้ให้สัมภาษณ์เปิดปากกับเรคคอร์ดสื่อในบ้านเกิดนะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับสิ่งที่โรนัลโดได้พูดก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับจัดไปฮะวัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผมมันไม่ขลังอีกต่อไปสำหรับบัลลงดอร์แล้วก็ FIFA The Best จวดๆ